เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาทำว่าวที่ใหญ่ที่สุดและการชักว่าวที่ใหญ่สามเมตรเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มาก
ว่าวจะขึ้นไหมอ่ะ
อยู่ที่คนชัก
ผมจะเป็นนักวิ่งว่าวอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับทุกคน ทุกคนครับนี่วันนี้ผมมีนี่มาโชว์ทุกคนครับทุกคนรู้ไหมครับว่าไอเนี่ยคืออะไรไอเบฟรู้อันนี้คืออะไร
ฟอข้าวหลาม
ไม่อันเนี้ยมันคือไม้ไผ่ครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในประเทศไทยหรือมีแล้วน่าจะไม่มีครับทุกคนคือวันนี้เราจะมาทำ ไม่ใช่ส่องดูส่องดูว่าข้างในมีอะไรไหมมีงูหรือเปล่าวันนี้เรามีนี่ครับไม้ไผ่ไม้ไผ่นะครับทำยังไงเอามีดมาหั่นนี่ต้องหั่นตรงนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ทำรู <laughs> ล้อเล่นก็อย่างที่ผมบอกทุกคนกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเราจะมาทำในสิ่งที่แบบประเทศไทยต้องจดจำยิ่งใหญ่เกินไปแล้ววะ อ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาสานฝันวัยเด็กของผมครับด้วยการชักว่าวครับทุกคน ว่าวว่าวนี่ไงก็ว่าวนี่ไงไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เป็นไหมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เคยเล่นหรือเปล่าการแบบชักว่าวอะไรเงี้ยการก็ชักว่าวว่ะมันคือการชักว่าวว่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้สิบสองก็ทักแล้วพี่
เรื่องเดียวกันปะ เรื่องเดียวกันปะคือตอนเด็กเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีเงินครับทุกคนแล้วแบบผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นของที่แบบเด็กๆในวัยนั้นเล่นกันนะครับซึ่งคือพี่ไม่รู้นะว่าเด็กๆในวัยเนี่ยเขาเล่นอะไรกันแบบเด็กแบบอายุแบบห้าขวบหกขวบอะไรเงี้ยแต่ว่าสมัยเมื่อแบบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะการชักว่าวเนี่ยมันคืออะไรที่แบบหัวเราะอะไรเบฟก็คือการชักว่าวก็กูเล่นว่าว
โอเค
เออตอนเด็กๆกูอยากเล่นว่าวกูผิดเหรอแต่ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนในยุคนั้นที่จะได้ชักว่าวครับทุกคนเพราะการชักว่าวเนี่ยมันมีราคาต้องจ่ายมันต้องมีว่าวก่อนถูกไหมถ้าไม่มีว่าวเราก็สาวไม่ได้เด็กๆเคยเล่นว่าวปะ
เคยเคยเล่นเปล่า
เคย
เบฟเคยเล่นว่าวปะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่มีว่าวผมก็สาวได้
ว่าคนละเรื่องแล้วนั่นแหละครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างว่าวกันและอย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าวที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยเราจะทำว่าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งผมเนี่ยได้ไปทำการหาข้อมูลมาแล้วครับว่าวที่แบบเขาชักกันที่แบบใหญ่ๆที่สุดเนี่ยมันใหญ่ประมาณสองเมตรครึ่งครับ
โอ้
แต่ว่าวของเราจะใหญ่สามเมตร
เฮ้ย
สามเมตรเอามึงดูไม่ไป มึงดูไม่ไปดึงทีนี่เมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาครับก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะโชว์ให้น้องๆเห็นว่าการทำว่าวที่ใหญ่ที่สุดและการชักว่าวที่ใหญ่สามเมตรเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราเราทำได้หรอวะ
ได้พี่
ทำได้อยู่แล้ว
เราทำได้ปะ
ได้เออระดับอนันต์เป็ด
เราทำได้หรอ
ข้ามไปชักว่าวเลยได้ไหม
ไอสัตว์จะใช้อย่างเดียวเลยอ่ะก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เล่นว่าวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำว่าวกันเลยดีกว่าไปครับโอเคครับผมทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างว่าวยักษ์กันเนี่ยแนะนำวัตถุดิบกันก่อนแล้วกันว่าวัตถุดิบในการทำว่าวเนี่ยมีอะไรบ้างคือน้องๆสมัยเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักไงบางคนเกิดมาอาจจะแบบก็เล่นไอพง iPad เลยไม่เหมือนสมัยพี่สมัยพี่เนี่ยมีเยอะมีทั้งแบบลูกแก้วการ์ดยูกิดูดบุหรี่ปลอมอะไรเงี้ย ขนมหมากฝรั่งอ่ะแล้วก็มาแอคเท่ๆเออแล้วก็โดนแม่ตีเนี่ยดูดทำไมดูดทำไมมันไม่ดีวัตถุดิบในการสร้างว่าวนะครับถ้าเป็นว่าวธรรมดาเนี่ยราคาจริงก็ไม่แพงหรอกอาจจะไม่ถึงร้อยแต่เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันเป็นว่าวยักษ์วัตถุดิบเลยแพงนะครับทุกคนมูลค่าในการสร้างว่าวเนี่ยโอ้เสียเงินทุกคลิปเลยสัตว์ล่าสุดก็กล่องสุ่มเราเพิ่งสั่งกล่องสุ่ม ห้าหมื่น บาทมาอีกมีอะไรจ่ายไอ้สัตว์ราคาวัตถุดิบนะครับซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทวัตถุดิบนะครับผมอันดับแรกเราต้องมีไม้ไผ่ไม่ต้องห่วงว่าเราใช้ไม่หมดพี่พีทยังกูน่าจะขอแบ่งเดี๋ยวค่อยเก็บไว้แต่ว่าไม้ไผ่เราเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมเยอะแยะทั้งที่ใช้แค่สองตอนเหมือนเอาไปต่อบ้านนะครับก็เราใช้ไม้ไผ่ซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้ทำการเหลาเรียบร้อยแล้วคือถ้ามาเหลาในคลิปมันจะนานไงก็ใช้แค่นี้ครับทุกคนเนี่ยสองด้ามแล้วก็ต่อไปจะมีเชือกนะครับนี่เชือกไว้สำหรับทำว่าวแล้วก็จะมีอันนี้เป็นพวกแบบกระดาษอะที่เอาไว้กางว่าวอะไรเงี้ยเออแล้วก็กาวแล้วก็อย่างสุดท้ายครับทุกคนนี่จะเป็นนี่คู่ไว้แบบข้างๆว่าวอะไรเงี้ยวัตถุดิบมีแค่นี้ครับทุกคนไม่เยอะมากนะครับอ่ะมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำว่าวกันเลยดีกว่าวิธีทำนะครับทุกคนอันดับแรกเราจะเอาไม้ไผ่สองอันเนี่ยมาประกบกันอย่างนี้นี่นะครับก็ให้ให้มันเป็นแบบเหมือนลูกกางเขนอะใหญ่มากว่าวจะขึ้นไหมอ่ะ
โอ้โหใหญ่มาก อยู่ที่คนชัก
ผมได้ทำ mark ไว้แล้วครับว่าตรงไหนคือตรงกลางอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเชือกนะครับมามัดตรงกลางให้มันติดกันมัดแน่นๆนะไม่งั้นว่าวหลุดว่าวพังไม่ได้นะทุกคนส่วนวิธีการมัดนะครับทุกคนบางคนสงสัยมัดยังไงก็ง่ายๆครับใช้วิชาที่เราเรียนจากลูกเสือครับพวกแบบเงื่อนต่างๆอะไรเงี้ยเงื่อนพิรอดเงื่อนแบบอะไรไม่รู้เยอะแยะที่เขาสอนอ่ะมันมัดไปเถอะครับ
ใช่แบบพี่ได้ปะที่แบบว่าเอาไว้มัดใจแอร์
ว้ายบาดใจเฉย ไอสัตว์อย่าแซวเอ้ยแน่นอยู่นะนี่เห็นไหมแน่นอยู่ขยับไม่ได้แล้วอ่ะโอเคครับทุกคนขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนเราจะมามัดตรงท้ายครับทุกคนนี่ตรงหัวเชือกเราเชือกมามัดตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ลากไปถึงตรงนี้ครับลากมาถึงตรงนี้ให้มีเชือกใช่ไหมเพื่ออย่าเอาตรงท้ายเนี่ยงอลงมาเพื่อเราจะงออย่างนี้เนี่ยมันจะงอใช่ไหมแล้วเราก็มัดเชือกตรงนี้มาตรงนี้งงป่ะงงพวกงงรอดูแล้วกันสำคัญนะครับทุกคนใครจะทำมัดให้แน่นๆนะเดี๋ยวว่าวหายนะไม่เราไม่ทำเหมือนคนทั่วไปวะ
พี่ไม่อยากเป็นโนหนึ่งเหรอ
ไม่กูไม่ค่อยอยากไปแล้วอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ผูกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะตรงท้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำให้ตึงๆครับให้ประมาณตรงเนี้ยห่างจากตรงนี้เนี่ยไม้กางเขนอ่ะสองเซนนะครับซึ่งเออผมก็ประมาณเอาแล้วกันตรงมาไว้ก่อนนะเนี่ยนี่มาไว้ก่อนนะครับนี่นะครับตรงตรงขีดนี้นะตรงตรงกระเบื้องนี้แล้วทีนี้ครับทุกคนเราก็จะทำการงอตรงนี้ครับให้มา พอดีกับกระเบื้องนี้ไม่งงไหมป่ะให้มันงอครับเพื่อที่เราจะกางใบแล้วก็เอาเชือกเนี่ยมามัดประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูแล้วต่อจากนี้ครับทุกคนเราก็จะดึงสายนี้มาครับสายที่มัดตรงท้ายนะดึงมาเลยครับทุกคนมาประจบตรงนี้ก็งอไปครับไม่เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเพื่อที่จะเราจะเอาใบมากางเพราะฉะนั้นก็มัดตรงนี้ให้แน่นๆครับเอาจริงว่าทุกคนการทำไม่ยากหรอกมัดเนี่ยนาน
ส่งพี่ก็ได้นะ Cat away
ติดเกาะอ่ะ
เออ
ติดเกาะไม่ตายมัดเงินเป็นตอนเด็กผมตั้งใจเรียนครับลูกเสือ
ลูกเสือชูกี่นิ้วพี่
ชูสามนิ้วไอ้สัตว์ชูสามนิ้วถ้าเป็นลูกเสือแบบจิ๋วๆชูสองนิ้วแบบน่ารักอีลูกเสือจิ๋วๆตอนประถมโตขึ้นเนี่ยสามนิ้ว
แล้วถ้าโตขึ้นอีกหน่อย
นี่ โอเคได้แล้วข้างหนึ่งเฮ้ยทรงเริ่มมาแล้วทุกคนอ่ะก็เท่านี้ครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งตัดภาพไปตอนมัดสองข้างเสร็จเลยกันอ่ะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ว่าวของเราดูให้ดูหน้าตานี่ครับเฮ้ยส่งได้ปะ
ส่งมาส่งมา
ส่งมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้วเห็นไหมมีชวงมีเชือกครับก็มาเดี๋ยวทำต่ออ่ะขั้นตอนต่อไปครับทุกคนเราทำการมัดนะครับจากบนนี้ครับจากหัวหัวหัวว่าวมาประมาณตรงนี้เพื่อที่จะดึงไม่ให้มันหลุดจากกันเดี๋ยวขอมัดก่อนละกันอันนี้เดี๋ยวให้น้องช่วยมัดคนละด้านครับเพราะว่าเวลาเริ่มช้าแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปตอนมัดเสร็จเลยเดี๋ยวดูว่าเป็นไงมัดแป๊บ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยโครงว่าวของเราก็เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับจะเป็นลูกไม้กางเขนแล้วก็เชือกนะครับ
โอ้โหใหญ่มากพี่เป็ด
แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้นี่ใหญ่มาดูดิ
โคตรใหญ่เลย
ขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาทำการเอานี่นี่ครับอันนี้เป็นกระดาษสาเอามาแปะนะครับผมเนี่ยตามรูปนี้เลยตามรูปเชือกเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้โอเคไปเลยครับอ่ะแล้วก็พับไปครับโอเคครับ ผ่าไปครับ อ่ะก็เดี๋ยวขอเก็บงานก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็ให้ดูว่าเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวขอแบบทากงทากาวให้ให้มันติดกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันหลุดอ่ะเบฟมาช่วยมา โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เรา คือว่าวเนี่ยใกล้เสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับทุกคนเนี่ยเหลือแปะให้แบบมันแบบติดติดกันอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะว่าในคลิปเท่าไหร่ครับทุกคนแต่ทุกคนดูท้องฟ้าตอนนี้แต่คือมันมืดอ่ะมันไม่ได้สำคัญเลยเว้ยประเด็นคือพอมันมืดเนี่ยลมมันน้อยเว้ยทุกคนคือตอนนี้แบบลมมันมันไม่มีลมเลยครับเย็นแล้วมันจะมืดแล้วทุกคนแล้วก็มันจะเคอร์ฟิวแล้วครับก็มาถ่ายใหม่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
พี่ยิ้มอะไร
มึงใหม่วันหนึ่งได้ปะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้มันไม่สามารถเล่นบอลได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้บอลเนี่ยจะเป็นยังไงเจอกันครับ โอเคครับผมทุกคนเข้าสู่วันที่สองของการทำว่าวยักษ์หน้าตาเริ่มเป็นว่าวแล้วครับเดี๋ยวยกให้ดูว่าเป็นไง
เออยังไง
นี่ครับ ดูว่าวว่าดูว่าวดูว่าว
โอ้
นี่ดูเห็นไหม
เออดูความอลังการ
ดู ไปดีดูดีใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนสุดท้ายกันดีกว่านะครับเหลือไม่เยอะนั่นก็คือการติดเชือกนะครับนี่ครับทุกคนเจาะไปเลยครับเจาะไม่ต้องเยอะนะครับทุกคนเอาให้แค่แบบพอไม่รูเนี่ยแค่นี้พอเห็นไหมเล็กๆเนี่ยแค่นี้พอครับนี่แค่นี้พอแล้วก็เอาเชือกใส่เข้าไปครับอ่านี่อย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็มัดครับมัดแน่นๆเพราะว่าอันเนี้ยมันคือตัวที่จะตึงเชือกอ่าแล้วก็ลากมาต่อครับทุกคนตัดเชือกก่อน
แล้วถ้าหันพี่มันคุ้นๆวะอ๋อ
ยังกูสอนมา
จากพี่เหรอ
เออพี่สอนมาแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับเนี่ยแค่เอาเข้าไปโอเคต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายครับก็คือจะทำเชือกดึงจากเราอะมาตรงว่าวนะครับก็วิธีทำเป็นเงื่อนอย่างนี้นะดูดูไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างนี้
เฮ้ยทำได้ไง
งงป่ะ
เฮ้ย
งงป่ะ
ทำได้ไง
เออกูทำได้รอบเดียวอย่าให้กูทำเยอะเฮ้ยได้อยู่นะ
ได้ได้ได้
อ่ะต่อไปตกแต่งนี่ครับจะเป็นผู้เอ่อเพื่อความสวยงามอ่ะไหนๆเราก็ทำแล้วอ่ะก็ทำให้ดีๆครับมาครับทุกคนตอนนี้ว่าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมชักแล้วครับตอนนี้จะโชว์สเต็ปชัก ไปคนเบ้าไปกลางถนนครับอุ้ยได้ได้อยู่ป่ะ
ได้
ไปทุกคนทำเป็นเล่นไปนะอันไหนพร้อมยังเต้ยหนึ่ง สองสาม เฮ้ยแต่ทรงมันขึ้นนะเอาจริงมันขึ้นนะคือตอนถือแม่งขึ้นนะว่าเราโนหนึ่งเด็กๆฟังกันไว้นะถ้าเกิดพี่ทำว่าวอันนี้ขึ้นเนี่ยน้องๆต้องบูชาพี่นะเป็นนักชักว่าวอันดับหนึ่ง
ขึ้นขึ้น
นักนักผมจะเป็นนักวิ่งว่าวอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้ครับ รอดูเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะทำการชักว่าวกันเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าว่าวฝีมือผมที่แบบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมันจะชักขึ้นหรือเปล่ามึงว่าขึ้นปะขึ้นนะ
ขึ้นขึ้น
เออมันต้องขึ้นมันต้องขึ้น
พร้อมยัง พร้อมยัง
โนหนึ่งโน
แล้ว
เออ
หนึ่งต้องมามา
พร้อมแล้วพร้อมยังสามสองหนึ่งไป
ไป
เฮ้ยเหมือนจะขึ้นนะ
เหมือนจะขึ้น
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหมือนจะขึ้นทุกคน
เอาไปเอาไป หนึ่ง สอง
สาม
พี่เป็ด
พี่เป็ดขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ทุกคน ทุกคนขึ้นแล้ว ทุกคนขึ้นแล้ว
พี่เป็ดปล่อยปล่อยเชือกพี่เป็ดปล่อยเชือก
เฮ้ย
พี่เป็ดปล่อยเชือก
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นพี่เป็ดขึ้น
อีกรอบอีกรอบมายังไม่พังยังไม่พัง
อุ้ยยังไม่พังยังไม่พัง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยแต่ได้นะ
ได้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 
เมื่อกี้พี่พลาดเองคือไม่เชือกมันตันเว้ย เอาจริงวะชักว่าวว่าเหนื่อยแล้วตอนวิ่งกลับไปจุดเดิมเหนื่อยกว่า
เพื่อนน้องๆเมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
เป็นไงครับน้องๆพวกมึงคงคิดไม่ถึงกันสิว่าว่าวกูจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวเอาแบบเต็ม speed เลยนะครั้งเนี้ยเอามายังมายัง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พร้อมยังวิ่งได้แค่รอบเดียวนะเหนื่อยพร้อมยังสามสองหนึ่ง ว้าวว้าวว้าว กูเหนื่อย
ชักพี่ชักก่อนชัก
ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวโก โอ้คือแบบแสบมือมากพังยัง
ยังไม่พังแต่มันติดกอหญ้า
อ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพว่าวครับโอเคครับทุกคนก็อย่างที่คุณเห็นครับนี่คือสภาพว่าวของเรา ว่าวแตกครับ โอ้เอาว่าวแตกอ่ะ
อ๋อ
สำหรับการชักว่าวของอนันต์เป็ดครั้งนี้นะครับก็มันก็ยิ่งใหญ่พอแล้วกันน้องๆก็คงเห็นแล้วว่าว่าวมันขึ้นแต่ว่าผมไม่มีแรงครับทุกคน รันเวย์มันสั้นด้วยปะถ้ามีที่ให้ผมสักสองกิโลเนี่ยผมว่าได้ตอนนี้ว่าวเราเนี่ยมึงว่าใช้ได้ต่อปะมึงเห็นหน้าน้องปะ
ว่าน้องขาดแล้วอ่ะน้องขาดนิดนึงอ่ะ
น้องบอกแล้วอะปล่อยกูไปเถอะให้กูไปดีเถอะอะไรเงี้ยสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่มาเจอสักแค่ไหนตัวต้องให้ลาครับว่า ลาครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวเก็บว่าวเอาไปชักต่อข้างหน้านะครับก็แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอยากเห็นที่เป็ดชักว่าวที่ใหญ่กว่านี้อีกหรือว่าแบบอยากเห็นที่เป็ดชักว่าวให้แบบมันติดลมบนอะไรเงี้ยกดไลค์ครับถ้าไลค์เยอะเดี๋ยวกูทำต่อคลิปนี้ครับอ่ะเจอกันทุกคน ตอนนี้เกิดอาการติดลมบนครับทุกคนคือว่าวเก็บมาแล้วแล้วก็ขาดหน่อยแต่ว่าไอ้เบฟอยากลองชักเดี๋ยวลองให้เบฟวิ่งว่าวดูพร้อมพร้อม พี่เป็ด ไอ้เบฟ
มันไม่รอดละ
น้องไปแล้วน้องพังไอ้สัตว์